สวัสดี Socialcam นะครับ cam อะไรล่ะ สวัสดีผม guardian นะครับ หลังจากไพ่แล้วก็หัวแบะไปสัก โอ้ยเชี่ย <laughs> ปรับไมโครโฟนแป๊บ หัวแบะไปสักหลายรอบนะ แล้วตอนนี้ก็มาต่อกันครับกับนูนาแล้วก็ยูคินะครับ ยูคิฮิเมะของเรานี่เอง ปะตัวมันขาวจังเว้ยเฮ้ย ตอนนี้เราเดินทางมาในถ้ำแล้วนะครับ ก็ ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่า มีอะไรปะวะ โอเค เฮ้ยได้เฉยเลยวะ เฮ้ยเฮียเอ้ย
Taapkuak tikillakkaak nannum sitraŋa.
สัตว์อะไรวะเนี่ย ทำไงอะ
Aasii piyumagilipiksuaġaik
ทำไงอะ
tikillaktuak.
ทำไงวะ ชิบหายแล้ว จะโดนแดกไหมอะ โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าเชี่ย เล่นยังไงอะ โอ้ my god ทำยังไงวะ เฮ้ยกูเล่นยังไงเดี๋ยวก่อนผ่านยังไงอะ ดูมันเกี่ยวโอ้โห ว้า โอ้โหโอ้โหบินเลยแม่โอ้โหเละเลยโอ้เย็ดเค โอ้ my god โอ้เชี่ยเอาตายเลย เอ้ยมันยังไม่ตายดิวะ อ้าค่ะอุ้ยตายฮะ โอ้ว้าว อ๋อให้มันชนเหรอ โอเคอีกรอบนึง ไอหมีไอหมีไอเหี้ยหมีไอหมีไอสัตว์หมีอ้าอ้าโอ้โอ้โอ้ my god อู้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 ตายแล้วหาเร็ว มานี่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  โอเค ฮัลโหล come on baby ชิบหาย มันต้องอยู่นิ่งๆเว้ย โอเคมาทางนี้จ้า อ้าค่ะขึ้นไปดิค่ะขึ้นไปดิค่ะ อู้ตายห่าแล้ว thank you teacher โอ้โหเชี่ยวมึงชนทั้งนั้น อ๋อมันพยายามจะชนเราเว้ย ทีนี้ต้องทำให้มันชนอีกทีหนึ่งโอเคเข้าใจละ ค่อนข้างยากนะฮะ ทางนี้เลยก็ได้ เอ้ยทางนู้น ขึ้นไปโอเค โหยเชี่ยหนีหมี หนีหมีไม่ใช่เรื่องตลก ฮัลโหลว้าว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  ยูคิยูคิขึ้นไป โอ๊บทำไม อ่า มันต้องรีบหันหลังกลับนะครับโอ้ my god โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นใจเย็นเย็น เฮ้ยไอหมีไอหมี ไอสัตว์เอ้ย มันต้องกระโดดเลยเว้ยมันไหลไหลไหลมาแล้วกระโดดโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ลงดิวะ โอเคทางนี้ทางนี้ ชิบหายแล้วอึ๊บโอ้โหไปได้ไงไปได้ไงวะ โอเคมันยังมองอยู่ไงมันยังไม่เห็นเรา ฮัลโหล อึ๊บ โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ไม่โดน เอ้ยชิตี เออ เดี๋ยวก่อนแล้วเราจะหลบยังไงมันไม่มีที่หลบแล้วโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ ยูคิ อย่างนี้เลยเหรอเอาเงินอย่างนี้เลยเหรอ อึ๊บโอเค พุ่งมาเออโอ้ ไปแล้ว bye bye จ้ะ โอ้ my god โอ้ตื่นเต้นสัตว์โอ้
Tavra annakkaluaq
my god โอ้
aglaan iḷitchuġiruq
โอ้ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ what
niviaqtilaaŋa nunam atimigni.
อะไรวะ โอ้ยผมนี่ปวดหัวเลย หนีหมีไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ เด็กสาวกับเจ้าจิ้งจอกน้อยตกลงสู่พื้นน้ำอันหนาวเหน็บ
Niviaqsiaġrualuglu tiġiganniaġlu imaaqtuk.
ว้าว แล้วตอนนี้มีตัวอะไร
Aasii taqiyum
ตอนนี้พวกเขาถูกกลืนกินเข้าไปแล้ว
aŋalattaqsimalluni.
Taġium igitkai
พวกเขาหายตัวไปข้างในนั้น เข้าสู่ถ้ำน้ำแข็งยันใต้น้ำ
qaiġusuŋiñum taq araa qanuqtuk taimma
อ่า ฉันสงสัยจังเลยนะว่าทำไมพวกเขาไม่จมน้ำตายนะ
ipiŋitpak.
แม้ว่าคุนูคะซายุกะ จะเป็นนักล่าในช่วงสภาพอากาศที่ดีก็ตามที แต่ในสภาพอากาศที่เป็นพายุหิมะนี้มันก็ไม่ใช่เวลาล่าหรอกนะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ รู้สึกจะตกน้ำนะ อ้าวชิบหาย อยู่ในน้ำจริงด้วยวะ ยูคิดเป็นไรไหมอะ ว่ายน้ำยังกับปลาดุก <laughs> น่ารักจัง โอเค ตอนนี้เราอยู่ในน้ำนะครับ เราต้องขึ้นก่อน ตกน้ำ ยูคิ ทำไมน่ารักจังวะ โอเค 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 ขึ้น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  โอเค ว้าว ไปไหนต่อมาเนี่ย ข้างบนมี ข้างบนมีแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขอไปทางขวาก่อนแล้วกัน โอเค ต้อง ทางขวา ไปไม่ได้ ไปทางซ้ายนะครับ โอ้ โอเค น่ารักจัง ว่ายน้ำยังน่ารักนะตัวขาวโพลนเลย มานี่เร็วอยู่ขี้มานี่เร็ว ข้างบนมีตัว เอ้ยเชียเอ้ย ดำสินะ โอเค ไปเร็วยูคิ โอ้โห ว่ายน้ำเร็วมาก ว้าว เป็นน้ำแข็งอ่ะ ไอ้นั่น ไอ้นั่น ไอ้นั่นไม่ได้ มันเป็นน้ำแข็งมันขึ้นไม่ได้คุณ แล้วจะไปยังไงวะ มันคำถามไปตรงนี้แหละ อ๋อ นั่นไง โอเค ลืมไปเลยว่าทำลายได้ โอเค ยู thank you ยูคิ ต่อไปเราก็ต้อง ยูคิขึ้นไป ดึงมันลงมา ดึงมันลงมา โอเค เยี่ยมมาก ว้าว ไอ้เชี่ย โอเค เออ โอ้ยเย็บแหม่ม วู้ <coughs> อันนี้คืออะไรมีน้ำมาเอาเชียปิวเลยกู โอ้ว้าวว้าวว้าวปิวปิวปิว อ๋อทำให้น้ำลงมาแต่ก็ยังไง อ๋อทำให้น้ำทำให้มีน้ำนะครับ โอเคว่ายน้ำเร็วๆ อยู่ขี้มาตามมา พอมีน้ำเราก็จะไปที่อื่นได้ ง่ายขึ้นใช่อุ๊ย ตัวเชี่ยไรนะ แมงกะพรุนเร่อ เหมือนปลาหมึกรีบขึ้นจากน้ำดีกว่าผมเป็นอะไรที่กลัวใต้น้ำมากนะมันโอ้ my god ยูคิมานี่เร็ว ขึ้นมาสิ กูเตะหมาตายเลย เอาขึ้นยังไงขึ้นไม่ได้ ว้าว โอเคต้องขึ้นไปก่อน โอเคขึ้นไป ว้าว อึ๊บ มันไม่ยอมขึ้นวิญญาณ โอเคมานี่มิมานี่ยูคิ ตรงนี้ต้องยูคิตัวเดียวแหละมารอดเราไม่สามารถรอดได้นะครับ คำถามคือไปไหน อย่าบอกนะว่าโดดชิ่งกำแพง เช่นนั้นหรือ โอ้แม่เจ้า อึ๊บโอเค เอ่อ โอเคสุดทางได้ อึ๊บจ้าเรียบร้อยครับโอ้ เอาล่ะมีแมงกะพรุนโผล่มาแล้วครับ วิญญาณแมงกะพรุนผู้ช่ำชอง โดดลงมา มึงควรจะ ลงต่ำกว่านี้หน่อย อ๋อ มัน มันจะพาเราไปก่อนนะครับ โอเค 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 ไม่ต้องมองยูคิ มีหันหลังมามองด้วย ฉันรู้อยู่แล้ว อ้าว โอ้โห ยากมาก โอเค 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 มันจะโดนแล้วเนี่ย มันจะโดนแล้วเนี่ย เออ เยี่ยมครับผม อะไรน่ะ มีอะไรตรงนั้นน่ะ โอ้ว้าว โอเค เยี่ยมยอด เอ๊ะ มันจะ เราต้องไต่ใช่ไหม ขึ้นไป ขึ้นไป อ่าฮะ อ๋อ คือไอ้วิญญาณเนี่ย มัน มันจะตามยู ยูคิไง มันจะตามยูคิเราต้อง อึ๊บ โอเค เออ มา มา ชิบหายละ คือถ้า ถ้าไม่มียูคินี่เราจะไม่สามารถไปไหนได้เลย เพราะว่ายูคิเป็นตัวทำให้วิญญาณมา เหมือนกับว่าวิญญาณสรรพสัตว์นั่นเองนะครับ โอเค ว่าตัวอะไรเยอะแยะหมดเลยมั้งเนี่ย โอเค ขึ้นมานี่ ว้าว ไปต่อละ ดูซิว่าข้างหน้าจะมีอะไร something ไปยูคิ ว้าวว้าวว้าวสไลเดอร์จ้ะ go วู้ฮู้ ไอ้ยะ อุ้ยชิบโอ้โห โอ้ข้างล่างหนามครับผม หนามจ้า ไม่ควรนะครับ โดนแทงตูดพรุนแน่นะฮะณจุดจุดนี้นะฮะ ไปยูคิ เฮ้ย โอ้ what the heck โอ้โอ้ ว้าว มีทางไปต่อเต็มเลยอ่ะคุณ งั้นก็ต้องลงข้างล่างสินะ ไอ้ซัดจะลง โอเค เดี๋ยวต้องลงข้างล่างนะครับ แล้วก็ไปดูว่าเราจะไปทางไหนได้ต่อนะครับ ก็โดนลงมาสิว่า เอ ไอ อย่างโง่สิ เดี๋ยวให้กินน้ำมันแตดปลาซะนี่จะได้ฉลาดฉลาด อย่างโง่ครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่ยังมีมันสมองอยู่บ้าง โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คือวิญญาณมัน อ้าวชิบหาย โอ้ my god โอ้ my god คุณพระช่วย ลงมานี่ลงมานี่ โอ้เยี่ยม โอเคครับ อยู่ขี้ตรงนั้นไว้ แกเป็นคนเดียวที่เรียกวิญญาณได้ สปิริตพวกนี้มันฟังแก โอเคเยี่ยมมาก ฮึบ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงข้างหน้านะครับ อ่ะเห็นปะมันตามแก โอเค โอเค ต้องลงไปหน่อย ย้อนกลับมา โอเค ไอเชี่ยไม่ใช่โดดซัด ขึ้นไป โอเค <coughs> โอเค เกาะไว้ <laughs> มีที่ให้เกาะด้วยวะ อ่า เยี่ยมมาก โอ้โห โคตรเสียวเลย โอเค ยูคิ มานี่ อ่า เรียบร้อย ยูคิจ๋าจ้า ยี่ฮิว งอ โอ้ หันหลังก็ไม่ได้ แทนที่จะกลับตัว กลับใจ บินไปเลย หมาจับไม่ได้ โอเค วู้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้ น้ำ ไปไหน อ๋อ เราต้องลงสินะ เพราะมันเป็นน้ำนะครับ ว้าว เชี่ยตอนนี้มีแต่น้ำไปหมดแล้วอะโห แล้วโคตรสยองเลยมืด กลายเป็นเกม horror ไปแล้วตอนนี้นะครับ โอเคท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวพบกันใหม่ part หน้านะครับ กับเกมมีชื่อว่า Never Alone นะครับ กับกับผมนะครับ guardian และน้องยูคิ แล้วก็ น้องนูนะนะครับ ว่ายน้ำเพลิดเพลินนะครับ part หน้าจะเป็นยังไงต่อไป เราเจอกัน บ๊ายบาย